สวัสดีคนที่กำลังดูเนาะ ก็ในประเด็นที่จะคุยกับพวกคุณเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของ เอส โอ พี หรือ Statement of Purpose เนาะ Statement of Purpose เนี่ยหรือจดหมายแนะนำตัวเนี่ยนะ มันก็เป็นในสิ่งที่พวกคุณอ่ะจะเห็นอยู่แล้วว่าสิ่งที่นำมาใช้ในการศึกษาเนี่ยมันจะมีหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้น ในการศึกษาหลาย ๆ อย่างที่พวกเราเห็นเนี่ยกับสิ่งที่เราจะนำมาใช้เรื่องของการสอบ หรือว่าการที่คุณจะนำเสนอตัวตนหรือ represent อะไรต่าง ๆ พวกนี้บางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะมีเป้าหมายหรือเหตุผลต่างๆเนาะว่าสิ่งที่เราหยิบมาใช้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็เป็นไปได้ แต่บางสิ่งบางอย่างมันก็ impossible case เนาะดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองคำว่า เอส โอ พี เนี่ยที่ก็เลยพูดเต็มก็คือ statement of purpose statement of purpose เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าใครหลายคนรู้อยู่แล้วเนาะมันก็จะเหมือนกับคำว่า proposal ใช่ไหม proposal กับในเรื่องของอ่า portfolio ใช่ไหมหรือในเรื่องอะไรต่างๆ พวกเนี้ยซึ่งเวลาพวกคุณดูแล้วเวลาคุณจะนำมาต่อยอดในสิ่งที่คุณจะศึกษาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องดูว่าในสิ่งที่เขาวางใน target ของ เอส โอ พี เนี่ยเขาต้องการอะไร แล้วสิ่งที่เวลาเราจะนำมาใช้อะในการที่เราจะเอาไปต่อยอดเนี่ยเราจะใช้อะไรได้บ้าง ซึ่งแน่นอนคำถามที่ว่า what is เอส โอ พี เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็คือในเรื่องของการ introduction เนาะเป็น introduction ที่เป็นการแนะนำตัวคุณว่าตัวคุณคือใคร ตัวคุณมีประสบการณ์อะไร และสิ่งที่เขาคาดหวังในตัวคุณอ่ะ คุณคาดหวังอะไรบ้าง คือจริงๆอ่ะ ถ้าเรามองถึงคาดหวังเนี่ย จริงๆอ่ะพี่มองถึงในเรื่องของคำว่าอนาคตเนาะ อนาคตเนี่ยหมายความว่าการที่คุณจะเข้ามาเรียนในคณะนี้ หรือคุณสนใจในเรื่องของศาสตร์สาขานี้เนี่ย เป้าหมายจริง ๆ ในการที่คุณจะมาเรียนอ่ะ คุณต้องการอะไรใช่ไหมครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่ ถูกตั้งคำถามว่า ทำไมถึงอยากเข้าคณะนี้ทำไมทำไมทำไม แต่บางคนตอบไม่ได้ เพราะบางคนไม่มีเป้าหมายเลย บางคนยังหาตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำเลยว่าตัวเองต้องการอะไรใช่ไหมดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าการที่เราจะมีคำว่า hope หรือสิ่งที่คาดหวังเนี่ย มันก็ต้องอาจจะเกิดจากในเรื่องของประสบการณ์หรือ experience ซึ่ง experience เนี่ยมันก็จะมีอีกหลาย ๆ อย่างเนาะทั้งในเรื่องของทักษะ ในเรื่องของแรงบันดาลใจ ในเรื่องของการวางอนาคตว่าจากประสบการณ์ที่พวกคุณสั่งสมมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ย การที่เราจะนำมาต่อยอดเพื่อนำไปสู่โอกาสเนี่ย มันจะนำไปสู่คำถามที่ว่า what do you do if you entrance this faculty คือถ้าสมมติว่าคุณมีโอกาสที่จะเข้ามาในสาขาวิชานี้เนี่ย เราต้องการอะไร และเรามีวางแผนยังไงบ้างใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเอาง่าย ๆก็คือว่าถ้าเป็น notice เนี่ยมันก็คือจะเป็นลักษณะที่เป็น formal letter เนาะก็คือเป็นจดหมายแนะนำตัว ซึ่งตรงเนี้ยจริงๆอ่ะเราก็ต้องเหมือนการเขียนเรียงความอะเนาะแต่เป็นการแนะนำตัวเราว่าตัวเราคือใคร เรามีประสบการณ์อะไรบ้าง สิ่งที่เราสนใจสิ่งที่เราวางแผนว่าถ้าเราจะเข้าเรียนเนี่ยเราอยากเรียนอะไรเราสนใจอะไร เพราะอะไรเราสนใจคณะเนี้ย อันเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่มัน grouping อยู่ในหน้าเดียว แต่ในการ grouping ในหน้าเดียวนั้นเนี่ยเราเองก็ต้องยอมรับว่าปัญหาสำคัญในการนำมาใช้ในเรื่องของประเด็นเนี้ยก็คือการที่คุณจะเอาไปใส่ใน portfolio ยังไงได้บ้าง เพราะบางครั้งเนี่ยการที่คุณจะใส่ใน portfolio อ่ะมันก็ต้องสอดคล้องและสะท้อนร่วมกับในตัวของผลงาน บางครั้งเนี่ยเราเองก็จะบอกว่า ไอ้สิ่งที่มันใส่เนี่ยมันอาจจะดูย้อนแย้งกัน บางสิ่งบางอย่างมันดูไม่ตรงกัน บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะดูขัดกันไปบ้าง ซึ่งตรงเนี้ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าในตัวของ portfolio ที่มีอยู่เนี่ยมันก็ต้องมีองค์ประกอบ และในองค์ประกอบนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีความชัดเจนของมันเนาะว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยจากการที่เราแนะนำตัวเราในการที่เราขยายความ การที่เราอารัมภบทหรืออะไรพวกเนี้ยการที่คุณจะลงรายละเอียดเพื่อนำไปสู่ในเรื่องของการวางเป้าหมาย และการที่คุณจะบ่งบอกหรือสร้างตัวพื้นที่ตัวตนของคุณทั้งในเรื่องของความคิด การวางอนาคตเป้าหมาย ซึ่งตรงนี้เราเลยบอกว่ามันเป็นหัวใจสำคัญละ เพราะในการที่คนอ่านเนี่ยเขาจะพิจารณาดูต่อว่าจากตัวผลงานที่พวกคุณมีอยู่เนี่ยจากผลงานจากภาพจำหรืออะไรพวกนี้ครับ บางครั้งเนี่ยมันก็ดูมันไม่ขัดกันหรือสอดคล้องกันเนาะ ดังนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องดูว่าสิ่งที่มันถูกเชื่อมโยงทั้งในเรื่องของประวัติของเราหรือไบโอของพวกคุณอะจากที่มารากเหง้าศักราชของคุณเนี่ย ไปสู่เรื่องของผลงานสองอันเนี้ยหลายคนอาจจะมองว่ามันอาจจะดูย้อนๆกัน แต่การที่คุณสั่งสมประสบการณ์ การที่เราถูกบ่มเพาะหรืออะไรพวกนี้ครับ มันจะเป็นตัวหนึ่งนะที่มันจะนำไปสู่การที่เราอะวางโครงสร้างของตัว portfolio ได้ดี ว่าในตัวพอร์ตที่พวกคุณจะใส่อะคุณจะใส่อะไร และสิ่งนั้นมีองค์ประกอบความสำคัญยังไงได้บ้าง ดังนั้นเนี่ยหัวใจสำคัญของ เอส โอ พี เนี่ยหลักๆนะพี่มองในเรื่องของความเป็น academic หรือความเป็นวิชาการ คือเวลาคุณเขียนจดหมายถึงผู้ใหญ่อะคุณก็ต้องใช้ระดับภาษาที่เป็นทางการใช่ไหม แต่อันนี้มันเป็นลักษณะการเขียนแบบกึ่งทางการ แต่มีความทางการซ่อนอยู่ หมายความว่าในการที่เราอ่ะจะเล่าเรื่องของประสบการณ์และเป้าหมายเนี่ย เราก็ต้องเล่าหลายๆทิศทางใช่ไหม จากตัวตนก็ดี จากความสามารถก็ดี เพื่อนำไปสู่การที่เราอ่ะจะหาคำตอบให้ได้ และให้คนอ่ะเข้าใจว่าสิ่งที่เราต้องการกับสิ่งที่เราเป็นไปอ่ะมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ เพราะตรงนี้บางครั้งเนี่ยในตัวที่คุณเขียนอ่ะคุณอาจจะเขียนในลักษณะที่มันดูย้อนแย้งกัน หรือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการอ่ะหรือคุณต้องการเขียนเพื่อให้มันผ่านผ่านไป ซึ่งตรงนี้คุณไม่ต้องเขียนดีกว่า ถ้าเกิดว่าคุณจะเขียนอย่างนั้นนะครับ เพราะในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเป็นปัญหาเนี่ยในการที่คุณจะเขียนเรียงความหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งสำคัญที่พี่เห็นมากที่สุดก็คือการที่คุณเขียนวกวนคือหมายความว่าคุณจะเขียนอันนี้คุณจะเอาอันนี้มาใส่เอาอันนั้นมาใส่คุณจะเอาเรื่องเล่าคุณจะเอาประสบการณ์คุณจะเอาเรื่องว่าคุณไปทำนั่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นแล้วดูเหมือนเกี่ยวอ่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เข้ากับกับคณะหรือสาขาที่คุณต้องการเข้าอ่ะอย่างเงี้ยมันก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะสรุปแล้วเราต้องการอะไรกันแน่ซึ่งตรงเนี้ยครับมันก็จะนำไปสู่เรื่องของความไม่ชัดเจนว่าอ้าวคุณบอกว่าคุณอยากเข้าคณะนี้แต่ผลงานคุณคุณไปสู่ในส่วนอื่นอ่ะคำถามคือว่าอะไรคือตัวจุดเด่นในตัวคุณกันแน่ ตรงนี้แหละคือสิ่งที่คุณจะต้องหาให้ได้ภายใต้การจัดระบบในการจัดระบบทางความคิดเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เราสามารถที่จะลงรายละเอียดเพื่อให้เกิดเป้าหมายว่าในการที่เราจะเขียนการที่เราจะวิพากษ์หรือว่าวิเคราะห์ตัวเราเนี่ยเราจะวิเคราะห์จากอะไรเราวิเคราะห์จากประสบการณ์ของเราหรือวิเคราะห์จากตัวชิ้นงานของเรา หรืออาจจะวิเคราะห์จากอัตลักษณ์นิสัยของเราก็ได้ซึ่งตรงนี้เวลาเราเขียนเนี่ยเราก็เขียนได้เนาะซึ่งเวลาเราพัฒนาในตัวของ เอส โอ พี ในหนึ่งหน้ากระดาษเนี่ยเราเองก็ต้องบอกให้ชัดได้ว่าเป้าหมายต่อคณะหรืออนาคตของเราอ่ะคืออะไรซึ่งตรงนี้มันก็จะมีที่มาที่ไปเสมอว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นทั้งในเรื่องของ inspiration ก็ดีในเรื่องของประสบการณ์ก็ดีในเรื่องของการจัดระเบียบความคิดซึ่งตรงนี้เวลาเรานำมาเขียนน่ะเราก็สามารถที่จะ analyze และก็ group concept ได้พอเรา group concept อะไรพวกนี้ได้เนี่ยเราก็พยายามเขียนให้มันเป็นรูปธรรมเนาะใช้ภาษาที่มันเข้าใจง่ายและมันไม่ยากจนเกินไปนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายว่าที่เขียนภาษาปากหรือภาษากันเองนะไม่ได้นะเพราะว่าในการเขียนเล่าเรื่องเนี่ยก็คือคนอ่านก็คืออาจารย์ใช่ไหมไม่ใช่พี่ๆอะไรพวกนี้อ่านเนาะแต่ที่สำคัญครับหลายคนเนี่ยเวลาเขียน เอส โอ พี อ่ะ หรือเวลาคุณเขียนใน portfolio ส่วนใหญ่ชอบยกย่องคณะชอบบอกว่าคณะนั้นดีอย่างนั้นอย่างนี้มันเหมาะอย่างนี้คำถามคือว่าต่อให้มันดีหรือมันไม่ดีเนี่ยแต่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณป่ะว่าตัวคุณเองอ่ะคุณต้องการที่จะเข้ามาในคณะนี้เนี่ยด้วยเหตุผลอะไรไม่ใช่แค่ตัวคณะหรอกจริงๆอ่ะตัวคณะตัวมหาลัยก็เป็นส่วนหนึ่งก็จริงแต่ว่า อนาคตกับอาชีพมันก็อยู่ที่ตัวคุณไม่ใช่หรออันนี้ก็คือสิ่งที่ทุกคนอ่ะก็ต้องกลับมาคิดเหมือนกันเนาะว่าเวลาเราเขียนเวลาเราอธิบายอ่ะเราจะกรุ๊ปแต่ละส่วนแต่ละส่วนในแต่ละ process เนี่ยมันจะอยู่ในหนึ่งหน้าคุณจะเขียนยังไงอะไรยังไงถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้ามองในภาพรวมเนี่ยก็คือว่า สำหรับมัธยมเนี่ย เอส โอ พี เนี่ยมันเหมือนเป็นการ discovery ตัวเองเป็นการ discovery และการการ represent ตัวเองว่าในสิ่งที่เรามีความเป็น identity ของคุณเนี่ยคุณมีอะไรบ้างซึ่งตรงเนี้ยมันมีทั้งในเชิงของความสามารถในเรื่องของวิชาการหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ตรงเนี้ยมันก็สามารถที่จะนำมาวิพากษ์กันต่อได้ว่าในการที่เราจะขยับขยายไปสู่เรื่องของอนาคตของแต่ละคนเนี่ยเราจะไปยังไงเพราะอนาคตของคนอ่ะคณะมันอาจจะเปลี่ยนได้นะสำหรับเด็กม สี่ ม ห้าเนาะที่จะขึ้นม หกเนี่ยมันก็อาจจะยังมีโอกาสในการตัดสินใจเนาะแต่คำถามคือว่าตัวตนของคุณเนี่ยมันเปลี่ยนได้หรือเปล่า มันก็เปลี่ยนตามสภาพสังคมมาแหละ แต่ถ้าเรามองในอนาคตอีก สี่สิบห้าสิบ ปีอะถ้าคุณต้องทำงานกับมันอะคุณจะอยู่กับมันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ แม้ว่าโลกมันจะ disrupt กัน แต่พอมัน disruption เราเองก็ต้องปรับตัวหรือ improve ใช่ไหมพอเรา improve มันเนี่ย เราเองอะจะต่อสู้กับมันยังไง เราจะแก้ปัญหากับมันยังไง อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งตรงเนี้ยตัวเราอะก็จะเป็นคนวิเคราะห์ของตัวเราอยู่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือว่า เอส โอ พี เนี่ยมันก็คือการ introduce yourself by letters or articles เอออ่าถูกละก็คือในเรื่องของการแนะนำตัวเองผ่านผลงาน ผ่านประสบการณ์และการเล่าเรื่อง แต่มันยังมีความเป็นทางการอยู่ นะฮะ ก็ลองไปคิดแล้วก็เอาไปปรับใช้ดูนะครับก็เป็นประโยชน์สำหรับผู้คุณเนาะไว้พบกันใหม่ครับ